สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อนักเก็ตครับ
ทำไมตัวละครเนี่ยคุณน้อยจังครับ
ผมจน
จนจริงเหรอครับ
ดูเพชรผมดิ
ครับคุณมีเพชรเท่าไหร่ครับตอนนี้
พันห้าครับพันห้า
คุณรู้จักเพจ Fz Shop ไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
พอดีเนี่ยตอนนี้นะครับเพจ Fz Shop มีกิจกรรมแจกไททันแฟนแมนฟรีนะครับเป็นกิจกรรมเล่นง่ายๆที่หน้าเพจ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากผมเจอคุณ ผมจะมาแจกกิจกรรมเล็กๆให้กับคุณสนใจทำด้วยกันไหมครับ
Yes no โอเค
โอเคกิจกรรมง่ายๆนะครับ ก็คือใครถึงตรงกลางก่อนคนนั้นชนะสามสองหนึ่งไป เฮ้ย คุณชนะผมเอางั้นเอาไปเลยครับไททันแฟนแมน
ร่วมกิจกรรมเพื่อเอาเพิ่ม
เห็นไหมครับสำหรับใครที่อยากได้เหมือนกับนักเก็ตนะครับ ก็ไปกดดูที่หน้า TikTok ของผมได้เลยนะ แปะลิงก์เพจเอาไว้อยู่ ไปเล่นกันได้เลยนะครับ